หนึ่งวันของคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยทำอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อบอลนะครับ เป็นคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ ตื่นเช้ามาผมก็เดินไปตลาดนะครับทุกคน จะไปซื้อกับข้าวมากินตอนเช้านะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผมจะไปซื้อกับข้าวมากินตอนเช้านะครับ เนื่องจากว่าตอนเที่ยงเนี่ย ทางร้านเขาจะมีข้าวฟรีให้หนึ่งมื้อนะครับ ตอนเช้าผมเลยจะกินข้าวเช้าก่อนไปทำงานนะครับทุกคน ตอนนี้เงินผมก็เหลืออยู่ประมาณ เก้าสิบ บาทนะครับ เพราะว่าเงิน สองร้อย ใช้ได้ สาม วันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ สาม นะครับทุกคน ผมเหลือเงินอยู่ เก้าสิบ บาทนะครับ ตอนเช้านี้ก็เดินมาซื้อผัดฉ่าปลาดุกนะครับทุกคน ผัดฉ่าปลาดุกนี่ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ผัดฉ่าปลาดุกนี่เป็นเมนูที่ผมชอบอีกเมนูหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ชอบกินปลาดุกอยู่แล้วนะครับทุกคน ผมก็แวะมาซื้อไก่ย่างกับข้าวเหนียวนะครับทุกคน ไก่ย่างนี่ไม้ละ สิบ บาทนะครับ ผมซื้อตับสองไม้แล้วก็หมูย่างหนึ่งนะครับ เป็นรวมทั้งหมดเป็น หกสิบ บาทนะครับ เงิน เก้าสิบ บาทผมก็หมดพอดีนะครับ หลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จผมก็มาทำงานนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมมันซ่อมหลอกหลอดไฟนะครับ หลอดไฟขาดนะครับ หลังจากซ่อมหลอดไฟเสร็จมันก็มากินข้าวนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นข้าวกล่องที่ทางร้านเขาซื้อมาให้นะครับ เนื่องจากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะซื้อข้าวเลี้ยงหนึ่งมื้อนะครับทุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็นแฟนผมเขาก็กินข้าวนะครับ แฟนผมก็สั่งผัดหมูเด้งหน่อไม้นะครับทุกคน ที่กินข้าวนี่ก็คือเวลาว่างนะครับ เวลาว่างประมาณห้า ห้าสิบ นาที แล้วก็แบ่งเวลามากินข้าวนะครับ ส่วนตัวผมก็สั่งเป็นผัดคะน้าหมูกรอบที่พี่ๆเขาให้ลองนะครับ ผมก็สั่งมากินเป็นผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ ผมกลัวไม่อิ่มผมก็เลยเอ่อเฮ็ดไข่ดาวให้นะครับทุกคน เป็นไข่ขาวนะครับ เอามากินกับผัดคะน้าหมูกรอบ รสชาติอร่อยมากนะครับทุกคน นี่ก็เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งนะครับ เขาก็สั่งผัดกะเพราทะเลนะครับทุกคน หลังจากที่พวกเรากินข้าวเสร็จนะครับ ก็ทำงานต่อเลยนะครับทุกคน นี่นะครับชีวิตคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนะ ผมก็นี่ก็จะเป็นเจียวนะครับ เจียวมันเนื้อนะครับทุกคน เจียวมันเนื้อก็จะเอาไปทำข้าวผัดมันเนื้อนะครับ และอีกอย่างนี่ก็คือที่ผมเจียวเสร็จแล้ว โอ้โห น่ากินมากนะครับทุกคน เอาไปทำข้าวผัดมันเนื้อนี่หอมมาก เนี่ยก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็เลิกงานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ